ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยแย่แมตช์วันนี้นะครับผม เป็นการกระโดดจากที่สูงลงไปที่ต่ำนะครับผม และเราจะต้องหลบสิ่งกีดขวางให้ได้นะครับผม จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าพวกเราแย่ยูฮู มาล่ะพวกเราเต็มพร้อมไปกันเลยแย่จะเกิดจะเกิดขอให้เข้าไปตรงนี้นะครับผมอ่าฮะนี่แหละตรงนี้เลยตามลูกศรเขาปราบอ่าฮะมาละอาจจะเกยด่านหนึ่งแหละไปละยู อ่าฮะฮ่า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 อ่าฮะนี่มันคืออะไร ลอดช่องหรือเปล่าแน่นอนฮะลอดช่องเลยอ่าฮะด่านหนึ่งง่ายจังวะฮัลโหล ง่ายมากครับผมไม่มีอะไรเลย อาจจะเกยด่านสองมาละอาจจะเกยอ่าฮะอ่าฮะหวัดดีครับฉันคืออ้วนครับมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอเค ผ่านละละด่านสามแล้วล่ะพวกเราเจ๋งเจ๋งหวัดดีไปละอาจจะเกยด่านหิมะครับอ่าฮะมีหิมะด้วยลอดช่องมาแล้วล่ะอ้วนลอดช่องสิงคโปร์อาจจะเกยป้าบอ่าฮะด่านเสียละพวกเราอ่าฮะด่านอะไรอมยิ้มกุ๊กกุ๊กไปเลยล่ะยูฮูไปละเหินแล้วแหละยูฮูเหินไปหามาแล้วจึงหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังเนี่ยอาหาด่านห้าแหละอาจจะเกยด่านบ้านแล้วเนี่ย <laughs> ไปกันเลยพวกเราไปสิรอแล้วล่ะไปแล้วล่ะอาจจะเกยจะเกย <laughs> อันนี้คงไม่มีอะไรอยู่ตรงกลางพอแย่ด่านหกแล้วล่ะอาจจะเกยไปละจะเกยอยู่อ่าฮะอ่าฮะมีต้นไม้ด้วย อ้ายขอให้หลบต้นไม้นะพวกเราอาจจะเกยเอาไม้ไปไปกันต่อไปละเหินแล้วล่ะแย่จะเกยจะเกยรอดแล้วอาจจะเกยผ่านแล้วล่ะยุกูอ่าฮะตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยอ่าฮะใต้น้ำเหรอเนี่ยไป อ่าฮะมีปลาด้วยล่ะอาจจะเกยไปเนี่ยปิรันยา ปิรันยาโหดเกินไม่ใช่แล้วล่ะอ้วนปิรันยามันกินเนื้อคนเนี่ยนะอาจจะเกยอ๋อด่านแปดแล้วแหละด่านแปดมีอะไรไปแล้วล่ะอ๋อ อ่าฮะรีโมทแล้วเนี่ยรีโมทหรือโทรศัพท์ไอโฟน <laughs> อาจจะไกลหรอมาละอาจจะไกลผ่านแล้วแหละด่านเก้าแล้วแหละไปกันเลยไปกันต่อเนื่องอาจจะไกลอ๋อน้ำเต็มเลยอ้าว อ้าวฉันกูน้ำเสียบตูดจังเลยอ้า อ้าอ๋อผ่านใจเลย ต่อไปนี่คือด่านอะไรอ๋อด่านฟุตบอลครับอ๋อนี่มันประเทศบราซิลนี่นะฉันอยู่บราซิลไปแล้วละยูยูยู ยูยูยูผ่านแล้วอ่าหมูจังเลย ไปละยูอ่าฮะยิ่งไปไกลยิ่งยากเหรออ่าว่าไม่กลัวหรอกอาจจะเกยโอเคผ่านละอ่าฮะโดดกำแพงได้ด้วยนี่ว่าไปละอ่าฮะนี่มันอะไรเนี่ยอ่าฮะมะนาวหรือส้มเนี่ยไม่รู้หรอกตอนนี้เราหลบกันอย่างเดียวอาจจะไกลหลบแล้วล่ะอ่า อ่าฮะผ่านแล้วแหละด่านที่สิบสามแล้วพวกเราอ้าวไปทางไหนต่อแล้วเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ยอ๋อทางนี้แหละอาจจะเกยอ่าสีลุงมาเลยอ่าฮะเป็นสีลุงสายลุงกูกูแลมโบมาเลย แลมโบคืออะไรวะช่างมันเถอะอาจจะเกยเลนโบเลนโบเลนโบไงสีเลนโบ ขอส่องก่อนขอส่องก่อนอาจจะเกยส่องแล้วแหละไปริมนี้ ไปริมนี้แล้วแหละไปริมนี้แล้วแหละแล้วอ้าวผ่านใช่แล้วแหละอาจจะเกยผ่านแล้วแหละผ่านแล้วแหละอ่าฮะ อ่าฮะไปแล้วแหละเหินไปเลยยูฮูมาแล้วอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะนี่คืออะไรนี่คืออะไรอ่าฮะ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 ผ่านแล้วไม่สนใจแล้วด่านที่สิบหกแล้วพวกเราไปกันต่อเลยจุกโก ยูมาละอาจจะไกลจะไกลจะไกล ฮ่าฮ่าฮ่า โอนมาแล้วอ่าฮ่าใจเย็นใจเย็นๆมาละอาจจะไกลจะไกลค่อยหย่อนตัวลงไปเฮ้เฮ้เฮ้อ้วนมาแล้วแหละอาจจะเกยเอเอผ่านเฉย ไปละยู อาจจะไกลลอดช่องกันละอ๋อยังไม่ทันไปไหนเลยอ้วน ยังไงดีอ๋อหวัดดีว่าไงครับผมโอเคครับพี่ก็รักทุกคนนะอาจจะเกยจุ๊บจุ๊บหนึ่งทีจุ๊บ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 โอเค โอเคพิมพ์ก่อนละกัน พี่ก็รักทุกคนนะอาจจะเกย อ่าหวัดดีจ้าไปกันต่อดีกว่าอาจจะเกยไปละ อ้วนพิมพ์ตกออ่างแล้ว ไปละอาจจะเกยหลุมดำก็ไม่กลัวแล้วมาละอ้าวโอ้ยอ้ายอ้ายอายุด่านไหนกันแล้วเนี่ยอ๋อโปรลิฟจับขโมยปะเนี่ยแน่นอนอาจจะเกยเหอะแล้วล่ะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ไอ้ไอ้อ่าฮะ ไอ้อ้วนมาแล้วอ๋อมีตำรวจเต็มเลยอ๋อมีนักโทษด้วยอาจจะเกยผ่านแล้วด่านที่สิบแล้วพวกเราไปกันต่อเลยอาจจะเกยอ๋อนี่คืออะไรอ่ะ มันเหมือนพวกแบบว่าเชื้อโรคหรือแบคทีเรียอะไรสักอย่างแน่เลยที่ใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องอ่ะอาจจะเกยอ่าฮะตามนั้นเลยอาจจะเกยไปทางนี้ละกันอาจจะเกยหลบริมนี้ละกันป้าไปละไปละอ่ะสบายแหละลูดเลยลูดกำแพงอะล่ะอาจจะเกยแย่ ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เร็วยี่สิบสองแล้วไปแล้วล่ะช่างมันเถอะไปกันต่อเนื่องเลยอาจจะเกยอาจจะเกยหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหน้าหลบหลัง อ่าเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ไปตรงนี้ดีกว่าอาจจะเกยอาจจะเกยรอดแล้วแหละ ลูดเสาเลยแหละอาจจะเกยโลดแล้วแหละแย่อ่าฮะอ่าฮะอ้วนมันหมอนี่ว่าไหนดูกันดิ ถ้าเรามาข้างบนตรงนี้ล่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นป่ะเห็นป่ะสบายเลยแล้วเราก็เลี้ยวมาตรงสีนี้อาจจะเกยผ่านเฉยอ่าฮะไปละหอนี่มันไก่กระตานี่นะกุ๊ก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  อ่าฮะขนไก่เต็มแล้วล่ะตอนนี้อาจจะเกยอ่าฮะระวังขี้ไก่ได้แหละไปละเรามาด่านที่ยี่สิบห้าแล้วโอ้โห นี่คืออะไรอ่าฮะอ่าฮะหลบเลเซอร์ยุบยิบเลยล่ะอาจจะเกยไอ้ไอ้ไอ้อ้าอ๋อผ่านเลยผ่านละดึง ดึงอาจจะเกย นี่ไปข้างบนข้างบนเหมือนจะง่ายเลยนะพวกเราเนี่ยเรามาตรงเนี้ยอาจจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยผ่านแล้วแหละ <laughs> ง่ายจริงไหนลองดิลองดิไปข้างบนบนเฮ้ยไม่ได้แล้วแหละอาจจะเกยนี่มันถนนนี่นะถนนอ๋อถนนรอดไหมอ๋อ อ่าฮะอ่าฮะเอาไปอีกทีหนึงอีกทีหนึง ขออีกทีหนึ่งมา ลอดช่องนี้มันลอดยากเหลือเกิน <laughs> รอดไหมเนี่ยช่องเนี้ยช่องเนี้ยแหละอ๋อรอดแล้วอาจจะเกยรอดก็สบายแล้วอ๋อนี่คืออะไรน้ำแข็งหิมะไปละไม่สนใจหรอกน้ำแข็งหรือก้อนเมฆวะ ไม่รู้หรอกตอนนี้ป๋าละอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยลอดช่องลอดช่องลอดช่องอ๋อลอดช่องสิงคโปร์ก็ผ่านแล้วแหละ ด่านที่ยี่สิบเก้าแล้วพวกเราไปกันต่อเลยล่ะอาจจะเกยแบบต่อเนื่องไม่ต้องรีรอ อ๋ออ๋อด่านนี้ง่ายจะง่ายนะ เฮ้ยมีเอเลี่ยนด้วยเหรอเนี่ยเอเลี่ยนหรือเปล่าฮะเหมือนเอเลี่ยนเลยนะ <laughs> ผ่านแล้วแหละด่านนี้นุ่มจังเลยอ๋อทำไมด่านนี้แสบตาจังเลยโอเคไปละ อ๋อฮะ อ๋อขอให้ไปตรงที่ลูกศรนี่นะไปละประมาณนี้แฮะไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นเรามาลุ้นกันยูฮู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  อ๋อ อ๋อรอช่องพอดีเลยแหละอาจจะเกย ไปแล้วโอ้ยแมงมุมขยุ้มหลังคาพวกเราอาจจะเกยแล้วว่าแมงมุมตายนะอาจจะเกยแมงมุมขยุ้มหลังคาแมวกินปลา เพลงอะไรวะช่างมันเถอะไปกันต่อฉันมัวไปละอาจจะเกยฮ่านี่ตัวอะไรเนี่ยให้ปูเหรอปูไอ้ปูมันอยู่ในรูมันทำอะไร <laughs> ผ่านแล้วล่ะไอ้ด่านที่สามสิบสามอ๋อเลขโปรดฉันเลยนะเลขสามเนี่ยไปละอาจจะเกยจะเกยหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหน้าหลบหลังหลบซ้ายหลบขวา โอ้โหผ่านด้วยอ๋อคิดว่าจะโดนต้นไม้แล้วโอ้โหนี่คืออะไรอ่ะโอ้โหทางกระโดดมันมันเท่งเลย มีทรงมีแสงหน่อยไปละอาจจะเกยจะเกย ตรงกลางนี่ง่ายๆพอไหมพอเปล่าง่ายๆแบบไม่ต้องทำอะไรอ๋อพอดีเลยมาแล้วไปกันต่อด่านมากลุกมาแล้วจะเกิดถอยหน่อย วนมาแล้วแหละอ่าลูดเลยแหละลูดแล้วแหละลูดแล้วแหละลูดลูดลูดอ๋อ จะลูดกำแพงสักหน่อยอะไรลูดกำแพงดีกว่าพวกเรา ลูดกำแพงดูง่ายดีลูดกำแพงแล้วแหละอาเจัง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 ฉันลูดกำแพงแล้วแหละ ผ่านแล้วไปต่อเลยต่อไปด่านมังฮอต มาฮอตมากลุกมาฮอตนะมาฮอตมากฮอตมากแล้ว ไอ้ไอ้อันไหนอ๋ออ๋อผ่านแล้วด่านที่สามเจ็ดแล้วละไปต่อเลยไม่ต้องรีรออาจจะเกยนี่มันเชอร์รี่สตรอเบอรี่แอปเปิลสับปะรดจังจังจังอะไรของอ้วนอาจจะเคยเชอร์รี่ก็คือเชอร์รี่ดิแอปเปิลสับปะรดมาจากไหนล่ะนั่นแหละมันเป็นเพลงไงเพลงอ้วนแต่งมาอาจจะเคยไปแล้วแหละ หลบกล่องพวกเราอ๋อกล่องเต็มเลยอาจจะเกยหลบกล่อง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 แย่ อาจจะเกยด่านสามเก้าแล้วพวกเราแย่ไปกันต่อเลยจะเกออ๋อนี่คนนี่นะฮ่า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  อาจจะเกยฮ่า ฮ่าฮ่าผ่านแล้วโอ้ยมาแล้วไปกันต่อด่านเงินมาเลยฉันไม่กลัวแกหรอกอาจจะเกยมาละเหินเวหาเราจะเหินเป็นนกเหินเป็นนกเป็นนกอ๋อผ่านละแย่อ๋อนี่คืออะไรเฮ้ยห้องน้ำมีตัวอะไรด้วยหน้าคนน่ะเอ้ยนี่มันหน้าอะไรเนี่ยอ่าฮะ โอเคไปละลอดช่องลอดช่องลอดช่องเฮ้ยเฮ้ยไอ้ลอดช่องสิงคโปร์มาไหมอาจจะเกยมันต้องมาแหละอ่าฮะด่านพีระมิดอียิปต์ปะเนี่ยเออไปละอ่าฮะอ่าฮะพีระมิดพีระมิดพีระมิดอ้าวพีระมิดพีระมิดอียิปต์อ่าฮะอ่าฮะสบายอ้วนเลยเหรอสี่สามแล้วพวกเราแบ่งกันต่อเลยอาจจะไกลจะไกลจะไกลเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยมีผีด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ร้านอ้วน ผ่านวะผ่านนี่ผ่านเว้ยเฮ้ยอ๋อยังโชคดีพวกเราอาจจะไกลนี่คืออะไรอ๋ออ๋ออ๋ออ่าฮะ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 เหมือนสปอมบ๊อบเลยไม่รู้ใช่หรือเปล่าแน่นอนแหละไปแหละมันจะเกยที่เดิมหย่อนตัวไปเลยที่เดิมตรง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 น่าจะรอดแหละอาจจะเกยตรงตรงน่าจะรอดแหละรอดแล้วแหละอาจจะเกย ไปแล้วด่านที่สี่สิบห้าโอ้โหของขวัญอ๋อด่านของขวัญพวกเราโคตรเท่อะอาจจะเกยจะเกยหลบแล้วล่ะหลบแล้วล่ะอาจจะเกยรอดแล้วล่ะแย่อาจจะเกยด่านที่สี่สิบหกแล้วพวกเราอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไปละอาจจะเกย ผ่านเฉยผ่านแล้วล่ะ มาแล้วพวกเราด่านที่สี่สิบเจ็ดไปกันเลยโอ้โหอะไรเนี่ยเม็ดเต็มเลยอ๋อเม็ดเต็มเลยพวกเรายากกันเนี่ยเนี่ยอ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะผ่านเฉยอ่าฮะผ่านเฉยด่านที่สี่สิบแปดแล้วล่ะพวกเราย่า จะไกลจะไกลไปละอาจจะไกลไปแล้วล่ะไอ้ ไอ้ไอ้อ๋อด่านที่สี่สิบเก้าแล้วพวกเราไปกันเลยจุกกู อาฮะอาฮะอาฮะหมูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยแน่นอนอาจจะไกลอาฮะด่านที่ห้าสิบแล้วพวกเราโอเคละ let's go ไปละด่านที่ห้าสิบอ๋อนี่มันด่านวัวนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยหลบเอเลี่ยนกินวัวอะไร อาจจะไกลนี่มันด่านเอเลี่ยนกินวัวนี่นะเฮ้ยมันจะเอาวัวไปทำอะไรอะพวกเราอาจจะไกลเราต้องไปช่วยวัวแล้วล่ะอาจจะไกลอ้วนมาแล้วอ้วนมาช่วยวัว อาจจะไกล ผ่านแล้วพวกเราย่า จะไกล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 ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยอาจจะไกลเย่ ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมและก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมวันนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนแหละ <laughs> บ๊ายบายแหละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราเย้